ขนมปังเรามีหลายแบบนะ ถ้าเป็นขนมปังกลมแบบนี้เริ่มต้นของเราก็คือ ยี่สิบห้า บาท แล้วแต่ไส้ อันนี้เป็นไส้ signature ร้านเราเลยเนี่ยนะ อันนี้ก็คือไส้ไข่เค็มลาวากำไรของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขาย
สวัสดีครับ ออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ อี พี นี้นะครับ ผมพามาพบกับธุรกิจแฟรนไชส์ขนมปังยอดฮิตที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ ซึ่งที่นี่ครับเขาใช้ขนมปังก้อนแทนขนมปังแผ่นแบบเดิมๆครับ และไส้ที่เยิ้มน่าทานมากๆนะครับ เหมาะมากๆสำหรับใครที่สนใจอยากจะลงทุน เนื่องจากว่าลงทุนง่าย แล้วก็กำไรถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกันครับ ครับตอนนี้นะครับผมยืนอยู่กับคุณรณชัช พลากรกิติหรือคุณต้นนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจปังอั้ยยะครับ สวัสดีครับคุณต้นครับ
สวัสดีครับ
คุณต้นจุดเริ่มต้นของปังอั้ยยะเนี่ยเริ่มต้นมาได้ยังไงแล้วมีไอเดียยังไงฮะ
ก็คือเราเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อน อ่า แล้วเนื่องจากว่าเราชอบทานขนมปัง
ครับ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของปังอั้ยยะ
ครับ
จริงๆพนักงานออฟฟิศที่ทำมาทำมาตั้ง สิบห้า ปี จริงๆผมจบวิศวกรมาก่อนแหละ
อืม ครับ
ยังมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็เลยมองหาสิ่งที่รัก
อืม
เรามารักในการกินขนมปังชอบกินเบเกอรี่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเรามาทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเบเกอรี่ดีกว่า เราน่าจะทำได้ดีกว่า
ครับ
เริ่มจากรักก่อนนั่นแหละ
อืม
ก็เลยกลายเป็นธุรกิจปังอั้ยยะที่เกิดขึ้นมา
จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ ห้า ปี
ห้าปี
อ่า ที่เราสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมา
อ่า
เราก็ขายแฟรนไชส์ครับ
ครับ ห้าปีกี่สาขาแล้วครับ
เกือบ สามสิบ แล้ว
ทราบมาว่าแฟรนไชส์ปังอั้ยยะเนี่ยไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทย ยังมีประเทศอื่นๆด้วย
อ่า ปัจจุบันเนี่ยก็คือเรามีการขาย master franchise ไปที่ประเทศอินโดนีเซียที่เมืองจาการ์ตาเขาเป็น
ครับ อืม
master franchise แล้วแหละ หมายความว่าเขาสามารถที่จะเปิดร้านปังอั้ยยะ แล้วก็ขยายสาขาได้ในจาการ์ตาทั้งหมด
อ่า
ปัจจุบันมีอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าสาขาแล้ว
จุดเด่นของปังอั้ยยะเนี่ยที่ถูกใจคนไทยแล้วก็คนอินโดนีเซียคืออะไรฮะ
ก็คืออย่างแรกก็คือตัวขนมปัง
ครับ
จริงๆขนมปังเราเนี่ยมีหลายรูปแบบที่อยู่ในร้าน จะมีขนมปังที่เป็นขนมปังที่เป็นก้อนสำหรับทำขนมปังไส้เยิ้มอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองก็คือเป็นขนมปังแผ่น อ่า ที่เป็นสูตรของเราอร่อยเหมือนกัน อันที่สามก็คือเป็นขนมปังแผ่นบางๆ ที่เวลาเอาไปปิ้งให้มันกรอบ แล้วก็กินประกบกับไส้ที่เรามีเนี่ยเป็นแซนด์วิช
ครับ
อีกอย่างหนึ่งของเราที่มีความต่างก็คือเรื่องของไส้ ไส้เราเนี่ยก็คือมีการกวนสดจากหลังบ้านของเรา ก็คือเป็น center kitchen ของเราไส้นี่ทำมาจากธรรมชาติทั้งนั้นไม่มีการใส่สีไม่ได้ใส่สารกันบูด เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันยังสดใหม่
รวมไปถึงภาพลักษณ์ของตัวหน้าร้านด้วย
ถูกต้องจริงๆรูปแบบร้านของปังอั้ยยะเนี่ยเกิดมาจากเราพยายามมองว่าทำยังไงให้ร้านเราแตกต่างจากร้านที่อยู่ในห้างหรือว่าร้านอื่นๆ เราพยายามทำให้ร้านเราออกแนวเหมือนกับเป็นแนวไทยๆ
อืม
ถ้าเราไปมองดูอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยพวกหม้อต่างๆที่ใส่ไส้เนี่ยเราจะออกแนวเป็นหม้อสีน้ำเงิน
ครับ
เขาเรียกเป็นหม้ออวย หม้อที่อยู่ในสมัยเก่าอะไรเงี้ย เราต้องการให้คอนเซปต์ของร้านออกแนวเหมือนกับกินสังขยา กินไส้อะไรที่มันแบบโบราณนิดนึง รวมถึงรูปแบบของร้านหรือว่าเคาน์เตอร์ที่เราใช้บรรยากาศในร้านเนี่ยจะออกแนวออกแนวเพลินวาน
ครับ อืม
ไม้ไม้สีสีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าเข้าไปในร้านปังอั้ยยะจะได้บรรยากาศเหมือนกับ บรรยากาศเก่าๆโบราณโบราณนิดนึงโบราณหน่อยๆ
อืม นอกจากขนมปังแล้วยังมีเมนูอื่นๆอีกใช่ไหมฮะ
ก็คือจะมีพวกเครื่องดื่มที่อยู่ในร้านเริ่มต้นเนี่ยเราเป็นร้านขนมปังก่อนแต่พอเวลาลูกค้าทานขนมปังเสร็จจะบอกเฮ้ยหิวน้ำอยากทานน้ำด้วยเราก็เลยมีการพัฒนาเรื่องของเครื่องดื่มเข้าไปอยู่ในร้าน
คุณต้นพูดมาขนาดนี้แล้วผมต้องขอลองชิมหน่อยแล้วล่ะ
ต้องลองชิมดูเพราะว่าของพวกนี้อร่อยต้องลองเข้าปากถ้าเข้าปากเราถึงจะบอกว่าอร่อย หลักการของการทำธุรกิจพวกนี้แน่นอนความน่ากินมาอันดับหนึ่งคนมองเห็นเฮ้ยขนมปังน่ากินจังเลยอยากลองกินดูแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเข้าปากคนซื้ออยู่ดีเพราะฉะนั้นของที่จะไปต่อได้ยาวๆไกลๆเนี่ยก็ต้องเน้นอร่อยไว้ก่อน
อืม อ่างั้นเดี๋ยววันนี้ให้คุณต้นทำให้ผมกินหน่อย
อ่าสุดท้ายเป็นแบบนั้น ได้เลย เราก็จะทาเนยก่อนซึ่งเนยที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นเนยสดแท้เพราะฉะนั้นมันก็จะได้กลิ่นหรือว่ารสชาติของเนยจริงๆอ่าทาเนยแล้วเราก็ปิ้ง
ก็ทาเนย
ขนมปังเรามีหลายแบบนะถ้าเป็นขนมปังกลมแบบนี้เริ่มต้นของเราก็คือยี่สิบห้าบาทแล้วแต่ไส้ อย่างที่เป็นพวกไส้ทุเรียนหมอนทองเนี่ยก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งคือสามสิบห้าบาทขนมปังเราเป็นออกแนวแบบกรอบนอกนุ่มในเวลาปิ้งก็คือเราปิ้งใช้เวลาไม่ได้นานมากนะเพื่อทำให้แค่มันร้อนเท่านั้นเองมี texture ของด้านนอกของขนมปังที่มันกรอบๆนิดนึงส่วนด้านในของขนมปังเนี่ยมันก็จะนิ่มอยู่แล้วเป็นปกติ ปิ้งเสร็จปุ๊บก็เจาะรูเราไม่ได้เจาะทะลุนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ไส้เข้าไป อันนี้เป็นไส้ signature ร้านเราเลยนี่นะอันนี้ก็คือไส้ไข่เค็มลาวา standard เราก็ใส่ประมาณสามช้อนเพื่อทำให้มันมีไส้อยู่ทั้งข้างในตรงกลางแล้วก็ด้านบน
คุณต้นฮะเมื่อกี้ฟังมาน่าสนใจมากๆสำหรับคนที่ติดตามรับชมอยู่นะครับอยากจะลงทุนทีนี้อยากทราบว่ารูปแบบการลงทุนมีกี่รูปแบบครับ
ก็คือของเรามีหลายรูปแบบมากตั้งแต่ถูกสุดเลยเป็นไซส์ S ก็คือเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทสำหรับขนมปัง
ครับ
ห้าหมื่น บาทเนี่ยก็คือจะได้เป็นพวกโต๊ะ kiosk ในการตั้งขายได้ทั้งขนมปังและก็เครื่องดื่มไปจนถึง สามแสน บาทอันนั้นก็จะออกแนวเหมือนกับเป็นห้องอาจจะมีทำเลอยู่ในตึกแถวหรือเป็นห้องที่อยู่ในห้างอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ก็จะไปอีกราคาหนึ่งครับ
ครับเห็นล่าสุดมีการต่อยอดมาอีกแฟรนไชส์หนึ่งนะครับเป็นเคฟใช่ไหมฮะ
ใช่ เนื่องจากว่าสินค้าเราเนี่ยจะเด่นที่ไส้เราก็เลยมองว่าไส้เนี่ยเป็นหัวใจหลักในการทำขนมปังก็เลยจะมีสินค้าอันใหม่ที่เราเอามาทำก็จะเป็นพวกเครป
อืม
คราวนี้ตัวเครปเนี่ยก็จะมีขายอยู่เยอะแยะมากมายอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราพยายามจะหาทางที่จะทำให้มันต่างต่างอย่างแรกก็คือเราจะใช้ไส้ของเราในการที่จะเอาไปใส่บนเครป
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือตัวเตาหรือว่าตัวการทำเครปมันมีการแตกต่างก็คือมันสามารถที่จะหมุนได้
ครับ
ทำให้ไม่เหมือนกับเจ้าอื่นเพราะฉะนั้นสองจุดขายเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของสินค้าใหม่ที่เราเอามาขาย
อืม อ่า
อยู่อันอยู่ใน under ของปังอั้ยยะเดียวกัน
ครับอยากรู้ว่าระยะเวลาคืนทุนนานไหมครับ
จริงๆมันต้องบอกมัน vary ไปตามสถานที่ และทำเล
อืม
มันมีตั้งแต่ สาม เดือนจนถึง สอง ปีกำไรของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาขายเพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนเนี่ยก็จะมีประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของกำไร
อืม
อ่าก็ต้องไปคำนวณดูว่าจะคุ้มทุนอะไรยังไงเมื่อไหร่ครับ
ครับขายง่ายด้วยกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้สบายเลย
ใช่ครับ
อยากให้คุณต้นแนะนำหน่อยสำหรับคนที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์ปังอั้ยยะเขาควรจะเริ่มต้นยังไงดีหรือคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอยากจะออกจากงานประจำมาเหมือนคุณต้นเริ่มยังไงดีฮะ
อย่างของผมเองเนี่ยเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบก่อน ต้องบอกว่าเราต้องตั้งเป้าหมายนิดนึงว่าเราอยากจะทำอะไรอ่าอันที่สองก็คือต้องต้องลงมือทำ
อืม
อ่าอย่างอย่างของผมเนี่ยเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ก็คือสินค้าที่ผมชอบกินหรือว่าของที่ผมชอบทานเนี่ยมันเกี่ยวกับเบเกอรี่เราก็เลยเริ่มต้นจากเบเกอรี่ผมมองว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักหรือสิ่งที่เราชอบเนี่ยไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคขึ้นมาบ้างอยู่แล้วในการทำธุรกิจมันก็จะผ่านพ้นไปได้เพราะว่าเราจะมีความตั้งใจในการที่จะทำมันเพราะว่าเรารักมันนั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นจุดสำคัญในการทำธุรกิจ
อ่า ชอบอะไรแล้วต้องลงมือทำ
ใช่ครับ
แล้วมันถึงจะสำเร็จ
ใช่
อ่าวันนี้ขอบคุณคุณต้นมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
การเริ่มต้นทำธุรกิจจากสิ่งที่เราชอบหรือเราถนัดนะครับก็จะทำให้ธุรกิจของเรานั้นสามารถที่จะเดินหน้าไปได้และเราก็จะมีไอเดียในการต่อยอดธุรกิจแล้วก็จะอยู่กับธุรกิจนั้นได้นานขึ้นด้วยนะครับแต่ถ้าหากเราเริ่มต้นจากธุรกิจที่เราไม่ชอบต่อให้มีคนมาเสนอไอเดียดีขนาดไหนนะครับก็เปล่าประโยชน์ครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์ปังอั้ยยะหรือแฟรนไชส์อื่นๆนะครับวันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคยเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้คุณก็มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนกับธนาคารออมสินและก็โอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
ท่านใดที่ต้องการจะเริ่มต้นทำธุรกิจแต่ว่ายังขาดเงินทุนนะครับสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศหรือโทรไปที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ได้เลยนะครับส่วน อี พี หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม